สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเรื่อง <coughs> เกี่ยวกับสายไมค์ของ Mitsubishi Strada 4 Wheel Drive 4 ประตูปี 2002 นะครับ <coughs> สายไมค์เดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ สายไมค์มันขาดครับ หมุนจากตรงที่อยู่กับเกียร์นะครับ ตรงนี้ไม่หมุน เห็นไหมครับ ขาด ผมก็ได้นี่นะครับ สั่งจากศูนย์นะครับ ตัวนี้เป็น part อะไหล่นะครับ เรื่องสายไมค์นี้นะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ซื้อสายไมค์ของแท้ <coughs> ศูนย์มาใส่นะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อสายไมค์ของเทียมมาใส่นะครับ ปัญหาจะเกิดทันทีก็คือเข็มไมค์ของเราจะแกว่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นปัญหาของสายไมค์เทียมนะครับ ยอมซื้อของแท้แพงหน่อย เจ็บครั้งเดียวแต่จบนะครับ เหมือนสายไมค์ตัวนี้นะครับ ที่เบิกศูนย์มานะครับ สั่งศูนย์มาเนี่ย รวมแว็กแล้วเส้นหนึ่ง 1,570 บาทนะครับ ผมเอามาเปลี่ยนเอง ถ้าของเทียมเส้นหนึ่งประมาณ 400-500 บาทนะครับ ของศูนย์แพงกว่า 3 เท่านะครับ แต่ว่าจ่ายครั้งเดียว เจ็บครั้งเดียว แล้วก็จบครับ คราวนี้ไมค์เราก็จะไม่มีเสียงดัง จะไม่แกว่ง ก็คือเหมือนกับรถใหม่ๆเหมือนเดิมครับ ผมก็เลยมาแนะนำให้เพื่อนๆดูนะครับว่าทั้ง part อะไหล่แล้วก็ราคานะครับ ของแท้ศูนย์ 1,570 เบอร์ part อะไหล่ตามนี้นะครับสำหรับ Mitsubishi Strada ปี 2002 นะครับ 4 wheel นะครับ ความยาวสายไมค์ของมิตซูตัวนี้นะครับ1เมตร99นะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดาหรือตัวเตี้ยผมไม่แน่ใจนะ จะสั้นกว่าของตัว 4 wheel นะครับตรงนี้แจ้งให้เพื่อนๆทราบกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการเปลี่ยนสายไมค์ในรถผม แต่ผมคงไม่สามารถที่จะถ่ายให้เพื่อนๆดูตอนทำได้นะครับ ผมจะถ่ายให้ดูไปตอนที่ว่าเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ เพราะว่ามันเย็นแล้วแฟนผมเขาไปถ่ายให้ไม่ได้ เพราะเขาต้องทำกับข้าวให้ลูกกินนะครับ ตรงนี้ต้องขออภัยด้วยครับ นั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสายไมค์รถกันเลยครับ โอเคครับ ครับเราก็มาถึงที่รถกันแล้วนะครับตอนนี้เราก็ต้อง แกะตัวกรอบนี้ออกมาก่อนนะครับแกะเรือนไมล์ออกมานะครับ เพื่อที่จะ ร้อยสายเรือนไมล์ออกมานะครับ อันนี้ตอนที่ว่าแกะเนี่ยผมคงไม่ทำให้ดูนะเพราะตอนนี้ผมอยู่คนเดียวแฟนเขาไม่ได้มาเหมือนที่บอกไป ผมก็จะทำให้ดูคร่าวๆว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวแกะเรือนครอบเรือนไมล์ออกมาแกะเรือนไมล์ออกมาแล้วก็เดี๋ยวร้อยสายทางนี้ครับ นี่ครับเห็นรูที่โบโบอยู่ไหมครับตรงนี้ครับ เนี่ยครับ ต้องเอาเรือสายไม้เข้าทางนี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเรือนไมล์แล้วก็ร้อยสายไมล์ก่อนนะครับ เนี่ยครับหลังจากที่เราแกะเรือนไมล์ออกมาแล้วครอบเรือนไมล์มาแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราต้อง สอดสายไมล์เนี่ยครับเข้ามาทางนี้นะครับเพื่อให้มันชนกับ เดือยข้างหลังตรงนี้นะครับ ตรงนี้แหละครับจุดที่ยากว่าจะสอดสายยังไงเข้ามายังไงเพราะว่า control ค่อนข้างที่จะแคบนะครับ เดี๋ยวเราต้อง มาลองดูกันครับว่าจะทำยังไง เนี่ยครับ หลังจากที่เอาสายไมค์เข้าทางช่องที่ผมส่องให้ดูเมื่อกี้นะครับ เนี่ยครับตอนนี้เราก็ดึงขึ้นมาตรงที่บริเวณ control หน้าตำแหน่งใส่เรือนไมล์แล้วนะครับ ก็ เนี่ยครับ ขั้นตอนทำก็ ยากพอสมควรนะครับ <laughs> มือดำหมดเลยสองข้าง เดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบเรือนไมล์ก่อน เนี่ยครับตำแหน่งของ ที่เราต้องใส่สายไมค์เข้าไป ตรงนี้ครับ นะครับ ต้องใส่ให้มันตรงเดือยนะครับถ้าไม่ตรงเดือยเนี่ยเดี๋ยวเรือนไมล์จะไม่หมุนนะครับเข็มไมล์จะไม่หมุนเนี่ยครับ หลังจากที่เราประกอบข้างล่างแล้วนะครับที่ผมให้ดูเมื่อกี้แล้วก็มา ใส่ตัวล็อกนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบเรือนไมล์กันดูแล้วก็ลองวิ่งสั้นๆกันดูว่า เราเปลี่ยนสายไมล์ เรียบร้อยแล้ว ไมล์ขึ้นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราก็ประกอบไมล์กลับเข้าไปแล้วนะครับ เราอย่าเพิ่งใส่ครอบเรือนไมล์ ตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปลองวิ่งเทสสั้นๆกันดูว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ ถ้าใช้งานไม่ได้เกิดว่ามันไม่ลงล็อกยังไงเราจะไม่ต้องแกะครอบเรือนไมล์อีกนะครับเดี๋ยวแกะไปแกะมาหักเดี๋ยวซวยครับ <laughs> ไปลองวิ่งดูกันครับ ครับหลังจากที่เราเนี่ยครับเปลี่ยนสายไมค์อะไรเรียบร้อยนะครับ คือผมก็ พอทำเสร็จแล้วนะครับ เทสกลางคืนมันใช้ได้ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะมันมืดนะครับก็มาเป็นตอนกลางวันเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ใส่สายไมค์ของแท้ ดูความเร็วนะครับจะไม่สวิงเลย เห็นไหมครับ แล้วก็ไม่มีเสียงแบบกระโดดเชือกครับขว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 ับถ้าใส่ของปลอมอะครับไมค์ก็จะสวิงนะครับ แล้วก็มีเสียงเหมือนกับกระโดดเชือกครับ เห็นไหมครับ ถ้าสายไมค์ใครขาดหรือว่ามีปัญหายังไงก็ ลองเอาวิธีนี้ไปลองทำดูได้นะครับ ไม่ยากแต่ก็ลำบากพอสมควรเพราะว่าต้องมุดหลายที่นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ